ค่ะดิฉันชื่อว่าสีเทาหรือสีเขียวก็ไม่รู้ค่ะ <laughs> วันนี้ดิฉันต้องการคำปรึกษาจากคุณหมอทั้ง4คนค่ะ นี่ไงเจอคุณหมอแล้ว คุณหมอคะสีต้องการคำปรึกษาค่ะ หมอ หมออย่าจุกสิเอาหมอหาย หมอ คะ สีต้องการคำปรึกษาค่ะหมอ ทำอะไรคะ อู้ หมออย่าหนีสิหมอก็วิ่งเร็วอะเนาะอู้ คุณหมอยืนทำอะไรแถวนี้เหรอคะ คุณหมอคะ คุณหมอออฟไลน์เหรอคะคุณหมอ คุณหมอ สีก็จะพาคุณหมอไปนั่งเก้าอี้แล้วก็ให้คำปรึกษาจากสีนะคะ นั่งตรงนี้นะคะหมอ รุ่นแล้วอะ เดี๋ยวเราจะต้องไปเก็บตามเก็บของคุณหมอก่อนนะคะ หมอคะ หมอให้คำปรึกษากับสีตรงนี้นะคะ นั่งตรงเบาะนุ่มๆสีแดงๆตรงนี้ค่ะคุณหมอ เดี๋ยวสีมานะคะหมอ อุ๊ย คุณหมอ คุณหมอหมอบทำไมคะหมอ หมอ เชิญนั่ง ขอตีสักทีหนึ่งหน่อยหมั่นไส้หมอ โอ้ เพื่อเป็นการเปิดพิธีให้คำปรึกษาจากคุณหมอ ก็นี่ค่ะ สติกเกอร์ของสีเอง <laughs> เดี๋ยวสีจะกลับมารับคำปรึกษานะคะ <laughs> ส่วนคุณหมออีกคนนึงก็ขอเชิญนั่งตรงนี้นะคะ นั่ง อีช็อกไปเลย ขอเชิญคุณหมอนั่งตรงนี้นะคะ ขอบคุณที่ให้คำปรึกษาค่ะ ทีนี้ก็เหลือหมอตัวเดียวแล้ว เอาแล้วดูหมอปั่นไฟต่อหน้า โอ้ หมอจะปั่นไฟทำไม มาลงหลุม เร็วหลุมอยู่ตรงนี้ มาเร็ว เดี๋ยวสีจะพากลับหลุมนะคะ ลง หมอลงหลุมลงหลุม ลง ลงสิ ลง อะไร ลง ก็ขอบคุณที่รับชมวิดีโอในวันนี้นะคะ บ๊ายบาย